AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ
AUDI FAMILY
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ติดมัน ปิ่นเกล้านะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะพาออดี้นะคะ มาตักไอติมนะคะ ไอติมที่นี่เขาแบบเยอะมากเลยนะรสอะ
รู้ไหมคะเขาตักที่นี่นะคะตักไอติมไม่อร่อย
เดี๋ยวเรามาดู ตักไอติมไม่อั้นเลยใช่ไหม
เฮ้ยอยากกินไอติม
ออดี้กินไปกี่อัน นี่มันเป็นอุ้ยออดี้มันเป็นดาบพิฆาตอสูรดูดิ
นี่ค่ะมีข้าวสูตรนี่ครับ
แล้วก็มีอะไรเออ
โกโกวา
นี่อะไรโกโกวา
โกโกวา อันนี้ก็
มีอะไรอะสควิดเกมเหรอ ก็มี
ไม่ใช่ อันนี้สวิเกมเลโก้มากัน
เลโก้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเรียนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมากดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอติมก่อน นี่ไอติมเยอะมากเลยเด็กๆ
โอ้โห จะจะตักกี่อันนะคะ
อ่ะ ให้เลือกจะตักไอติมหรือว่าจะหยอดเหรียญก่อน
นอนอย่างก่อน
หยอดเหรียญก่อนนะ โอเค อยากได้อันไหนคะ อยากได้อะไร
อันนี้ขอน้ำก่อนนะคะหนึ่ง
อันนี้อะไรอะโตเลโก้เหรอ
เลโก้
หนึ่งเออ
มาดิ
ออดี้อยากได้อะไร
ที่ขอ อยากได้ หาพี่ข้าได้
ดาบพิฆาตอสูรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเพิ่งให้ให้น้องก่อนนะ
ไปทางขวา ขวา
หมุนดิ หมุนอีก เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าข้างในมันอะไร มาแล้ว โอ้ย ได้เลโก้เหรอ อย่าเพิ่ง อ่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งแกะ
พี่อยากได้หรือเปล่า
อย่าเพิ่งแกะ อันนี้อยากได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอพี่โต้ เดี๋ยวรอพี่โต้ เผื่อจะแลกกับพี่โต้นะคะ
อยากได้พี่ข้าได้สู
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูพี่โต้ดิ เผื่อพี่โต้จะได้ แล้วออดี้จะแลกกับพี่โต้หรือเปล่า โต้ได้อะไรอะเลโก้เหมือนกัน ได้เลโก้เหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะดิโต้ จะแกะเลยปะ
แกะเลย
แกะเลย น้องแกะเป็นปะคะ น้องแกะได้ไหม พี่โต้แกะได้ไหม
หยุดก่อนหยุดก่อน
ออดี้ได้เลโก้นะคะ พี่โต้ได้อะไร
เลโก้
เลโก้
เลโก้เหมือนกันดีกำลังจะแกะแล้วค่ะ
อยากแกะ
ได้อะไรอ่ะ หมุนดิ พี่โต้ไหนดูดิ
ได้สิค่ะ
หมุนดิ
ก็หมุนกัน
หนูทำอะไรอ่ะ
ดีมา
หมุนค่ะ ได้เหมือนกันหรือเปล่า ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องไปต่ออีกทีใช่ไหม เอาโต้คิดว่าโต้ได้ตัวอะไร
นี่
นี
ต้องไปต่อตัว่เดียวกันไหมเนี่ย เอ้ยคนละตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ ไป เดี๋ยวเราไปตักไอติมต่อนะคะ
แม่
ฮะ
กินให้หน่อย
เดี๋ยวเราไปตักไอติมต่อนะคะออดี้จะกิน
ให้หยอดตรงไหน
ไอติมเยอะมากเลยนะคะนี่อันนี้น่าจะเป็นวานิลาช็อกโกแลตอันนี้อะไรโตสตรอเบอรี่มะนาว
อันนี้บลูเบอร์รี่
อ๋อบลูเบอรี่แล้วก็มีอันนี้
แต่ว่าอันนี้เป็น
เสาวรสอันนี้
สับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่แล้วครีมตู้นั้นเหมือนกันปะ กันปะ
แต่ว่าตู้นี้มัน
โอ้ยตู้นี้มีช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตกับอะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่
เหมือนกันเหมือนกัน
มะนาว
เดี๋ยวเรามาตักกันนะคะตักแบบหลายๆชั้นเลยนะคะ เอาช็อกโกแลต
คุณแม่คะ
เอาช็อกโกแลตก่อน
คุณแม่คะดูนะคะจะตัดหลายๆฉันรู้ที่จะกินหมดเหรอคะ
ช็อกโกแลตกันนะคะชั้นแรก
เอ๊ะ
เราแบบอัดแน่นเลยนะคะ
คุณแม่พี่ขอตักเอง
แล้วก็ ออดี้มีแรงหรือเปล่า
คุณแม่ มี
อ่ะอ่ะแต่ออดี้เขาอยากตักเองนะคะอ่ะให้เขาตักเอง อ่ะ ได้บอก ได้เปล่า ออดี้วันนี้เป็นคนขายไอติมนะคะเอาไอติมค่ะได้ยังคะ
จะ ได้ ไอไอติมหมดเลยใช่ไหมคะ
อ้าวไม่ไม่ได้ค่ะเออต้องฝั่งนี้ค่ะ เออ อืม อืม
ไหวไหม
คนขายจริงนะคะก็จะไม่ค่อยมีแรงหน่อย
อ่ะ
อ่าเข้าไป
ได้เท่านี้นะคะคนขายไอติมพอเลยค่ะ
คนขายไอติม
ต่อไปเรา มะนาวอุ้ยท้องจะเสียไหมอะ คือกินทุกรสอะ
ไม่เอาไม่กินทุกรสสิ ไม่กินทุกรสสิ
แล้วออดี้จะกินเหรอ
ไม่กิน
อ๋อไม่กินแล้วพูดเพื่อ
ไม่เอาทุกรสเอ้ยไม่ใช่ไม่กินคุณแม่กินเอง
จ้าจ้าคุณแม่กินเองแต่คุณแม่เอาไอติมอีกรอบเอ้ยแต่แม่เอาช็อกโกแลตอีกรอบ
ไม่ คุณแม่เอาดิเอาดิมีแค่คน คุณแม่
สูงแล้ว ยังนะคะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวกินไม่หมด
คุณแม่ที่อยากได้
เอาที่เอาแค่โคนนะคะเอาแค่โคนก็ได้
AUDI FAMILY
ไม่อิ่มอีกเหรอ
โต
อ๋อตัดตัดตัด
ผมว่า
จะก่อนกลับบ้านได้
ได้ป่าวอะ
ถ้าไปใช้
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวก่อน
พี่โตทำหล่นไปแล้วนะคะ
ถือไว้
หนูหนูขอลองทำเองก่อนหนู
อ่านี่
โต
ขอลอง
มาเดี๋ยวถืออันนี้ให้อันนี้เดี๋ยวหล่น
กินเป็นหนอเสาวรสอะ อร่อยเหรอ
ต้องลองค่ะ คุณนะคะ แต่เอานู้นน่ะเอาสตรอเบอรี่อ่ะ
มือค่ะ
กินนะคะไม่เล่นนะคะ
ไม่ใช่จับอีกแบบนึง แบบนึง
เอ้ยได้แล้วนะคะ
นี่เขาบอกเขาจะกิน
กินนะ
เอาอีกหรือเปล่า
เอาอีกเปล่าเอารสอะไร
ไม่ต้องกดปากบางๆลูก
เออ สอนเด็กตักไอติมนะคะอ๋อ
นี่ทำอย่างนี้ค่ะลูก
ได้อะไรก่อน
นี่ปาดบางๆ ขึ้นมา
โอ้ หนูกลัวกินไม่หมด
พอพอหนูกลัวกินไม่หมดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหล่น
โลด
เอาปาดเข้าไปหน่อยข้างในอ่ะ
หมดไหม
อ่า
อ่ะจบไปค่ะเชิญ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
อยากได้
เย็นไหม ไม่เอาแล้วพอแล้ว อร่อยไหมคะ
ติมาได้ลูกชายหนูสิ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ให้
แชร์กด subscribe ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะ
นะคะจุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย